ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม รุ่น VERITAS จบการศึกษาในวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ขึ้นไปเรียนในระดับชั้นมปลายนะคะ บรรยากาศก็จะไม่เหมือนมต้นนะคะ เราต้องตั้งใจเรียนนะคะ ต้องตั้งเป้าหมายในการเรียนของเรานะคะ ทุกๆวิชาที่เราจะเรียนนั้นนะคะ ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ทบทวน ถ้าเป็นไปได้นักเรียนต้องอ่านเตรียมตัวไปก่อน ชีวิตเราก็ต้องก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ขอพระเจ้าทรงนำทางในทุกๆอย่างที่นักเรียนจะทำนะคะจำไว้นะคะว่า tough times never last but tough people do เวลาแห่งการยากลำบากเนี่ยมันไม่อยู่กับเรานาน เราต้องมุ่งมั่นผ่านมันไปให้ได้ ได้มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจตรงนี้เนี่ยนักเรียนทำได้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
Here we stand, the world awaits. We'll let the stars tonight light the way. Hand in hand, through light or rain.
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องรุ่น VERITAS ด้วยนะครับ ที่เพิ่งจบไปเนาะ สำหรับพี่ก็ เคยผ่านเหมือนกัน เคยเรียน ติดม สี่ นะครับ แล้วก็พี่ก็ไปต่อโรงเรียนเตรียมทหารนี่แหละ ก็ชีวิตมปลายก็เป็นชีวิตที่ดีนะน้อง ก็อยากให้น้องได้สัมผัสกันก็เป็นชีวิตที่ดีอยู่กับเพื่อน ก็เรียนก็คือเรียนเล่นก็คือเล่นนะ
พี่อยากจะบอกว่ามปลายเป็นชีวิตที่สนุกมากเลยครับมสี่มห้ามหกเนี่ยเหมือนมันจะนานใช่ไหมที่เราคิดไว้อะแต่จริงๆอะผ่านไปเร็วมากเลย เราเล่นได้แต่เราต้องเรียนด้วยนะครับเราจะประสบผลสำเร็จเหมือนพี่คือเราก็สอบติด มหาลัยอะไรอย่างนี้
When the wind moves along your face, it captures everything I long to say. So don't look back, love, and don't you wait. Just say you'll run with me, come what may. Under the starlight, we'll find our way, I know.
อยากให้น้องๆแบบว่า นึกถึงโรงเรียนไว้ตลอดนะครับ อย่าได้ลืม ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์สถานที่พี่ๆน้องๆ พวกเราคือ พี อาร์ ซี พวกเราคือเลือดน้ำเงินขาวนะครับ ขอให้ทุกคนจดจำไว้ดีนะครับ
ก้าวเข้าสู่ม สี่ โรงเรียนปริ้นได้ก็ต้องขยันเยอะๆนะคะเอ่อเพื่อนครูทุกๆคนนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆอยู่ค่ะ สุดท้ายนี้พี่ก็ผ่านจุดๆนั้นมาได้แล้ว พี่ก็ขอฝากโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนนี้นะคะก็ก็คือเปรียบเหมือนเสมือนบ้านหลังที่สองของพี่ฝากไว้ให้น้องๆดูแลรุ่นต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Something beautiful.
The world awaits. It's your love I know that gives me strength.